เรื่องเด็ด7ย่านน้ำเรื่องเด็ด7ย่านน้ำ
ย้อนกลับไปในปีพุทธศักราช 2452 สมเด็จพระสังฆราชเข วัดบวรนิเวศวิหาร ทรงมีพระดำริในการทดสอบพลังจิตและความเข้มขลังของพระเกจิดังทั่วแดนสยาม ในการนั้นได้จัดให้มีการทดสอบวิทยาคมโดยการใช้พลังจิตสั่งกบสายไม้ให้เคลื่อนที่ ณ เวลานั้นมีพระเกจิหลายรูปสามารถบังคับกบสายไม้ให้เคลื่อนไปข้างหน้าได้ แต่มีเพียง10รูปเท่านั้น ที่สามารถใช้จิตสั่งให้กบสายไม้เคลื่อนไปข้างหน้าและถอยหลังได้ จนเป็นที่มาของการกล่าวขานถึง10ตำนานพระเกจิดังแห่งสยามในวันนี้ครับหนึ่งในเกจิดังที่ขึ้นชื่อเรื่องความคงกระพันแคล้วคลาด โดยมีเครื่องรางที่ถูกยกให้เป็นจักรพรรดิแห่งเหรียญในตำนาน นั่นคือหลวงพ่อกลั่นแห่งวัดพระญาติ ความเข้มขลังแห่งฤทธานุภาพของเหรียญหลวงพ่อกลั่นทำให้เป็นของหายากและมีมูลค่าสูงลิ่วว่ากันว่านอกจากความคงกระพันแล้ววิชาชาตรีเก้าเฮเสกหินให้เบาดั่งนุ่น ก็เป็นสุดยอดวิชาของวัดพระญาติที่ถูกส่งต่อมาด้วยความรักและความหวงแหน ศิษย์ที่เรียนได้ นอกจากจะต้องผ่านการศึกษาดูใจจากครูบาอาจารย์แล้ว ทุกคน ล้วนแล้วต้องมีความเพียรพยายาม จึงจะสามารถฝึกวิชานี้ได้สำเร็จ สุดยอดเกจิที่มีพลังจิตแก่กล้า จนทำให้เครื่องรางของท่านเป็นหนึ่งในชุดเบญจภาคีเครื่องราง นั่นคือหลวงพ่อปานแห่งวัดมงคลโคทาวาสที่ว่ากันว่าเขี้ยวเสือของท่านนั้นได้สร้างอภินิหารจนล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 ได้ประจักษ์และบันทึกเอาไว้เมื่อครั้งเสด็จยังมณฑลประจีน ด้วยพุทธาคมที่แก่กล้าทำให้หลวงพ่อปานเป็นที่ศรัทธาและสามารถเป็นผู้นำคณะสงฆ์ออกธุดงค์ได้ครั้งละหลายร้อยรูป และเมื่อเดินทางออกไปทางทิศใด ล้วนมีผู้ศรัทธาเข้ามากราบไหว้ขอพรอยู่ตลอดเส้นทาง สุดยอดพระเกจิที่ร่ำลือว่าเป็นที่เกรงขามของบรรดาเสือร้าย หรือนักเลงหัวไม้ในยุคนั้นคือ หลวงพ่อเสือ หรือหลวงพ่อทาแห่งวัดพะเนียงแตก ผู้ปกครององค์พระปฐมเจดีย์ทางด้านทิศเหนือ นอกจากณจังงัง และการใช้มืออุดกระบอกปืนอันลือเลื่องแล้ว ตะกรุดพิรอบ ตะกรุดไม้ไผ่ตันของท่าน ที่เสาะแสวงหากันยากเย็น ว่ากันว่า ทุกชิ้นท่านล้วนทำเองกับมือทั้งสิ้น อีกหนึ่งเกจิอาจารย์แห่งลุ่มน้ำนครชัยศรีคือหลวงปู่บุญแห่งวัดกลางบางแก้ว ผู้เป็นที่มาของการจัดสร้างเหรียญเจ้าสัว ที่ว่ากันว่า หากใครมีไว้บูชา ล้วนส่งเสริมฐานะให้ร่ำรวยยิ่งขึ้น วัดกลางบางแก้วถือเป็นตักกศิลาเป็นต้นตำรับของผงยาจินดามณี ที่ร่ำลือว่าเป็นยาวิเศษใช้ได้ทั้งระวังป้องกันภัย และรักษาอาการเจ็บป่วยพุทธคุณครอบจักรวาล สุดยอดเกจิที่เป็นดังเพชรน้ำหนึ่งแห่งเมืองชัยนาท นั่นคือหลวงปู่สุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่า ผู้เป็นที่มาแห่งตำนานเล่าขานถึงสุดยอดวิชาเล่นแร่แปรธาตุเสกใบมะขามให้กลายเป็นตัวต่อตัวแตนเสกหัวปลีให้กลายเป็นกระต่าย หรือแม้แต่เสกคนให้กลายเป็นจระเข้ จนเสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เลื่อมใสศรัทธาและขอมาร่ำเรียนวิชาจากท่านจนหมดพุง เทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำแม่กลอง ผู้เป็นที่มาของสุดยอดเบญจภาคีพระปิดตานั่นคือหลวงพ่อเฒ่ายิ้มหรือหลวงปู่ยิ้มแห่งวัดหนองบัว ด้วยพุทธาคมและวิทยาคมอันแก่กล้าจึงมีคำเล่าขานที่ว่า ยิ้มได้เมื่อภัยมา และว่ากันว่า ท่านเป็นเพียงผู้เดียวในยุคนั้นที่สำเร็จวิชาโลกธาตุจนเป็นที่มาของตะกรุดและลูกอมโลกธาตุที่ได้รับการกล่าวขานมาจนถึงปัจจุบัน หนึ่งในเกจิที่ได้รับการกล่าวถึงคือหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ที่เครื่องรางอันศักดิ์สิทธิ์ของท่าน ล้วนเปี่ยมไปด้วยพุทธคุณอันแก่กล้า โดยมีบันทึกไว้ว่าเมื่อครั้งรัชกาลที่ 5 เสด็จประพาสยุโรปท่านได้เสด็จมาหาหลวงปู่เอี่ยม หลวงปู่จึงทำนายว่า จะเกิดการลองของขึ้น ท่านจึงได้มอบพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าเพื่อให้ล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 เอาไว้เสกหญ้าให้ม้ากินเพื่อให้ม้านั้นสงบลง เรื่องนี้จึงถือเป็นเรื่องอัศจรรย์ที่ได้รับการเล่าขานมาจนถึงปัจจุบัน เกจิดังแห่งแดนใต้ ซึ่งเป็นหนึ่งในพระอาจารย์ของเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพร นั่นคือหลวงพ่อจรแห่งวัดดอนรวก ว่ากันว่าครั้งหนึ่ง เสด็จเตี่ยได้ทดสอบวิทยาคมด้วยการเสกใบมะขามให้กลายเป็นต่อเป็นแตน แต่เพราะความเมตตาของหลวงพ่อจรท่านจึงไม่ได้โต้ตอบกลับ นอกจากนี้ท่านมีความเชี่ยวชาญด้านการสักยันต์ บนเนื้อตัวของเสด็จเตี่ยหนึ่งในนั้น จึงเป็นการลงอักขระยันต์ของหลวงพ่อจรนั่นเองครับ สุดยอดเกจิแห่งเมืองพิจิตรนั่นคือหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลาน พระนักวิปัสสนาที่มีชื่อเสียงโด่งดัง โดยเฉพาะพระรูปหล่อทองเหลืองของท่านที่ล้วนหายากแม้มีเงินก็ใช่ว่าจะหาได้ ราคาสูงลิบลิ่วน้อยคนนักจะมีไว้ครอบครอง
การดูพระหลวงพ่อเงินเนี่ยหนึ่ง โลหะ ความเก่าของหลวงพ่อเงินเนี่ยอายุประมาณ100 ปีสองกรรมวิธีการหล่อ เขาจะมี เม็ดเขาเรียกว่าเม็ดขี้เบ้าฝังอยู่ในเนื้อ เนี่ยฮะอย่างเม็ดดำๆเงี้ยอันนี้คือกรรมวิธีการหล่อ สามตะไบยุคเก่ามันเป็นตะไบหยาบเส้นจะโต ระหว่าง ร่องนะฮะคือหลวงพ่อเงินนี่เป็นพระ ยอดนิยมอันดับหนึ่งประเภท เนื้อโลหะทองเหลืองหล่อเพราะว่าพุทธคุณท่านถือว่าสุดยอดฮะ
หนึ่งในพระเกจิดังแห่งเมืองปากน้ำโพนั่นคือหลวงพ่อทองแห่งวัดเขากบ พระสมถะที่เคร่งครัดในพระจริยวัตร แม้วัตถุมงคลของท่านไม่ได้มีมากมายนัก แต่พุทธาคมที่เข้มขลังก็เป็นที่ร่ำลือและสร้างความตกตะลึงให้แก่ศิษยานุศิษย์มานักต่อนัก
ไฟไหม้หลวงพ่อทองก็ไปใช้ผ้ายันสีแดงท่านไปโบกนะไปพัดปรากฏว่าไฟก็หยุดดับไปเลย
แม้จะล่วงเลยมากว่า100 ปีแต่เรื่องราวแห่งศรัทธาและพุทธาคมอันแรงกล้า ก็ยังคงเป็นที่ประจักษ์สมดังคำกล่าวขานถึง10สุดยอดเกจิในตำนาน ที่จะยังคงสร้างอภินิหารแห่งศรัทธาให้ผู้คนได้เลื่อมใสสืบไป
เรื่องเด็ด7ย่านน้ำ